สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ให้อยู่ช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานอีกแล้วนะครับ
แซ่บกว่าซุเทื่อ
แซ่บกว่าเทื่อ มื้อนี้เราสิมากินเมนู
ปลาหยังเนี่ย
ปลาค่อ
ปลาค่อหมกปลาค่อเด้อพี่น้องหมกเอาแบบหนึ่งเด้อ แล้วก็มีหยังแหน่ มีหยังอีก
ฮะ
บอกพี่น้องดู ก็แห้งมันค่อยเข้า
ฮะ
มีหยังเนี่ย อันนี้หยังนอหยัง
นอเอ่อจำชื่อเออเนาะค่ะ
นอคา หนึ่งนอคา อันนี้ดิ
อันนี้บักเขือ
อ่า มะเขือ อันนี้ดิ
เอ่ออันนั้นมะระขี้นก
มะละมะระขี้นก
หอม
หอม
อันนี้ก็หอม
ครับ มา
หอมสองชนิด
<laughs> ลุยเลย มีไข่พร้อมเด้อลูกพี่ พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ตัวบักใหญ่หมก แบบ
ได้มาแต่ไสนี่
หึ เรียบร้อยเอามา แต่ <laughs> ตลาด ฮะ ชิมเบิ่งดู โอเคบ่ อืม เฮ็ดเอ็นบ่มีแท้
อืม
โอเคบ่ ใช้ได้บ่
เคยอยู่
ใช้ได้บ่ฝีมือบ่าวเพ็ชร
ใช้ได้อยู่
อืม
น้ำนัวมัน
อืม อืม นอข่าให้พร้อม เคยกินบ่นอข่า
เฮ้ยเขาบ่ปอกเปลือกมันเนี่ย
เอา เราปอกเอา
ปอกเองเลยบ่
ครับ
ปกติลูกพี่กินแบบอันนี้ไง
แบบปอกไว้แล้วแม่นบ่
ปอกไว้แล้วเขาไปกินอันอ่อนข้างในมันนะพี่น้อง
พี่น้องถามหา ถามหาลูกพี่ เป็นบ่าวแล้วพี่น้อง ขึ้นป
ปหก
ปหก
พี่ก็บ่ได้ไปไสแหละ
อืม
ล่าสุดก็เอาในคลิปไปเที่ยวนั่นไง
ไปเที่ยว ครับ ม่วนบ่ไปเที่ยว
คุ้มม่วนอยู่เสียดายมื้อนั้นลูกพี่บ่ได้ไปลงเรือเพราะว่า
ไปลงเรือดำน้ำ
ดำน้ำ
เกิดอุบัติเหตุ
อืม
เราบ่เว้าถึง
อืม
เว้าแรงๆให้พี่น้องได้ยินนำ เสียงค่อยเข้ากล้อง
เขาบ่ให้ไปแล้วแหละ
อืม
บอกง่ายๆ
อืม กินหลายๆ อืม
นี่เป็นท้องมันตอนนี้
ครับแซ่บเด้ถุงทองมันน่ะเนื้อมันหวานดี เนื้อมันอยู่ตรงนั้นแหละ
เนื้อมันก็เสีย
โอ้ลืมเฮ็ดแจ่วพี่น้องเอ้ย ใส่กับจ้ำแจ่ว
แม่นอีหลี
เฮ็ดแบบบ่เผ็ดเดะนี่
ลูกพี่กินบ่ได้
อืม
ลูกพี่กินบ่ได้
ย้านลูกพี่กินบ่ได้ ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย ลูกพี่ปลาค่อใหญ่ อิหยังน้ำบ่
น้ำ น้ำ ป๊าด ได้ยินแต่เสียงผู้ตัดหญ้า
อืม มาตัดหญ้าสวนยางเพิ่น โอ้ยพี่เอาท้องมันเนี่ย อืมครับ
อุ้ย อุ้ย
เอาบ่เอาบ่ไข่มันน่ะ
ฮ้อน
แซ่บเด้
เมื่อกี้
บ่ละบ่เว้า บ่าวเพ็ชรมีธุระ
เออบ่ว่า
ก็เลยต่อ
เออ
ปิดไว้ก่อน
ปิดไว้
ลูกพี่กินอิ่มแล้วบ่
ฮะ บ่
บ่
อืม อืม เอ้าหม้องนี้แซ่บอยู่นะ
อืมอ๋อ อ๋อ นั่นล่ะ
หม้องแก้มมันด้วย
ครับ อันนี้หม้องเหนียงมันแก้มมันได้อยู่พี่
อยู่พี่
อืม
มันสินุ่มๆนะหม้องนี้
ครับ
เนื้อเนี่ย เนื้อเยอะนี่ แถวนี้
แก้มปลาค่อแซ่บ กินเบิดอยู่บ่เนี่ยเรา
บ่
กินบ่เบิดดอกเนาะ พี่น้องหลาย ตั้งหลายอยู่
หลายคัก
อืม กินได้เท่าที่เรากินได้นะ
มัน เรากินบ่เบิดได้คือช่องอื่นนะพี่น้อง
<laughs>
ช่องอื่นเนี่ยเขาสิกินจนเบิด เรากินคือเขาบ่ได้
ครับ มันกินเบิดมันการเป็นการฝืนกินเนาะ
อืม อิ่มคืออิ่มจ้ะ
ครับ อันมันเหลือเราก็บ่ได้เอาถิ้มเด้อ เนาะ บอกพี่น้องนะ เราก็จงไว้กินคาบต่อไป บ่ชวนแม่พลอยมาออกนำแหน่
เลาบ่ออก
แม่พลอยบ่ออก บ่ออกนำ
บ่ออกคลิป
ลูกพี่เปิดเทอมมื้อใด
วันที่สิบหก
วันที่สิบหก
เดือนนี้ เอ๊ะ เดือนหน้า
พฤษภาคมโรงเรียนบ่าวเพ็ชรเปิดวันที่สอง
วันที่สอง อีก
วันที่สองพฤษภาคม
บ่กี่มื้อ
ครับวันจันทร์ที่ฮอดนี่ล่ะอีกสองสามมื้อก็เปิดแล้ว
อืม เอาหามื้อ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแม่นบ่ หรือสิบแปด สิบแปด
ยี่สิบเก้ามื้อนี้
ก็
ครับวางกลางเหรอ
หึ
วางกลาง
นี่ก็คายออกมาอยู่
ยังไม่ดีเปิดพัดลมใส่ห้อง
ปลานี่ปัญหาในการกินคือก้างนี่แหละ
ครับบ่หลายเด้ปลาค่อน่ะถือว่าก้างบ่หลายอืมพริกก็บ่เผ็ดดอกลูกพี่
หึ พริก ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง เดี๋ยว คำมันใหญ่โพด
บ่กินคำใหญ่คือบ่าวเพ็ชรบ่
<coughs> มันสิบ่ บ่ บ่กินคำใหญ่
เกี่ยวมะ มีอยู่บ่ กินให้อิ่ม ข้าวแลงเราเดะนี่
<laughs>
จน พู้นแหล้ว ค่ำพู้นแหล้ว
ถึงสองมื้อ
กินมื้อละสองคาบ
มื้อที่บ่แม่นวัน มื้อแบบคาบอันอาหาร
ครับ
ไม่ใช่อัน
ลองเบิ่งมะระบ่
หือ
ลูกพี่กินได้บ่มะระ
บ่ เอาไปกินแล้ว
มันเป็นใด
หือ
เคยกินบ่
เคย กินบ่ได้
มันเป็นใด มันขิวบ่
ฮะ
มันขิว
มันขม
<laughs> สรรพคุณมันหลายเดะ คุณหลาย
มันก็แซ่บอยู่ ถ้าอั่น กิน ถ้ากินเปล่าเปล่านี่มัน มันสิขม
ขม
แต่ว่าถ้ากินกับอันอย่างอื่นนี่
อืม
กินกับกับ
มันสิขมกับขิว เราต้องไปลวกก่อน ลวกเอา กลิ่นมันออก มันสิกินพอดีเลย ก้างบ่ ยำดีดี
ตัวปัญหาของการกินปลา
อือ ก้าง กินฟ้าวบ่ได้เดะ กินฟ้าวปุ๊บก็ เรียบร้อยเลย
ก้างติดคอ
<laughs> อิ่มหรือยังเนี่ย
อิ่มละ
อ่ะ อิ่มละ อิ่มแล้วเราก็ลาพี่น้องไป
อืม แล้วคลิปนี้อย่าลืม
ร้องแรงให้พี่น้องได้ยิน
สำหรับคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องบ่าวเพ็ชร เอ่อ แล้วก็แฟนเพจ แล้วก็ TikTok เนาะ บ่าวเพ็ชร คอสะพาน กับบ่าวเพ็ชรมาคำใหญ่เพจ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บกว่าซุเทื่อ
กว่าสุเทือ